อะไรหนูอะไรเขียวหวาน
เขียวหวานเขียวหวานเหลือน้อยแล้วนะแม่เนาะ
เขียวหวาน
หมดแล้วใช่ไหมแม่เหลือแค่นี้ใช่ไหมครับ แล้วแกงป่าครับแม่แกงป่าก็เหลือแต่น้ำแล้ว ไปทีละอย่างละอย่างนะครับ
อันนี้ขายดีมาก
ถั่ว
คนทอดทอดไม่ทัน ขายดีมาก
แพ็คหน้าแพ็คกันหน้าร้านเลยทีเดียว
แพ็คไม่ทันเลย ใช่ เป็นโอท็อปสิงห์บุรีค่ะ ใช้ ใช่
แค่ห้าร้อยไม่เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยแม่ค้าเอง
ห้าร้อยเองโอ้โหแล้วเธอแล้วเธอทำแบบนิ่งมากเลยอ่ะห้าร้อยเองค่ะ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
เหรอ
กิ่งเด้อ
เลยขนมจีนอร่อยไหมวันนี้มาตั้งใจมาทานขนมจีนนะครับแล้วตั้งใจมาทานน้ำยาหรือน้ำอะไรโอ้โหแสดงว่าต้องอร่อยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ไปนะครับ
มา มาเก้าสองสามสามตัวหลังไปออกสามตัวหน้าใช่ไหมแล้วก็เจ็ดตองเจ็ดอ่ะผิดแค่แต้มเดียวเองรางวัลที่ห้าอย่างละห้าใบห้าใบอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่
เมื่อวานรางวัลที่หนึ่งอยู่ปทุมธานี
โอ้โห
ใช่เอาค่ะ
ถั่วถั่วเนี่ยครับถั่วตอนนี้เริ่มเหลือน้อยลงหน่อยแล้วนะครับ น้ำยามาแล้วนะครับ น้ำยามาใหม่แล้วนะครับ แกงไตปลาก็อร่อยขนมจีนกำลังมา โอ้โหวันนี้ต้องขอโทษอ่าลูกค้าทุกคนจริงๆนะ ขนมจีนเนี่ยเราเตรียมไว้เยอะมาก แล้วก็น้ำยากะทินี่เราก็ทำไว้สองสามหม้อแล้วนะทำไว้เยอะมาก
พักพักลูกชิ้นหมด
สักพักลูกชิ้นก็จะหมดอีก
ไม่ใช่เมื่อเช้า
เมื่อเช้าลูกชิ้นก็หมด โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบเป็นประวัติศาสตร์มาก
ชิ้นหมดเอาชิ้นย่างมาได้เหรอ
อ่าเออเออลูกชิ้นร้านเจ๊เอกใช่ไหม
พอลูกชิ้นหมดใช่ไหมจะพักข้าวหมด
น่ะมันเป็นมันเป็นรอบๆจังหวะจังหวะ เหมือนแบบว่าอ่ะพอขนมจีนหมดปุ๊บอ่ะข้าวหมด พอข้าวหมดลูกชิ้นหมดโอ้วันนี้ลูกค้ามาอุดหนุนกันเยอะมาก อุดหนุนเยอะมาก เราตั้งรับไม่ทันเลย
ไปเอามาเลยเร็วๆไปเอามาเร็ว
ตั้งรับไม่ทันจริงๆ ต้องขอบคุณลูกค้ามาก ขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามพี่ญาในเพจพี่ญาคนรุมนะครับ แล้วได้เห็นอ่าความเคลื่อนไหวของเราต่างๆ นานานะฮะ เห็นว่าช่วงนี้พี่ญาทำอะไรทำขนมจีนน้ำยาออกมาเป็นยังไง ทุกคนก็อยากเข้ามาชิม และน้ำพริกตัวใหม่ๆของเราอย่างเช่นน้ำพริกปลาร้าผัดเอยน้ำพริกปูม้าผัดเอยตอนนี้เราก็ออกมาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ลูกค้าลูกค้าที่ที่สนใจอยากจะ
ลูกค้าตอนเที่ยงเดี๋ยวมากันเต็มเลยลูกค้ ขนมจีนเนี่ยถามว่าเขาถามว่าอะไรที่พี่ยาทำไม่เป็นมั่งทำเป็นทุกอย่าง ลูกค้าคอมเมนต์มาว่าอยากกินอะไรดีกว่า อ่ะวันเสาร์หน้าลูกค้าคอมเมนต์มาว่าอยากกินอะไรดีกว่า
อืม
อ่ะคอมเมนต์มาเลยดีกว่าว่าลูกค้าอยากกินอะไร เดี๋ยวทำให้กิน
แล้วถ้าเขาอยากดูขั้นตอนการทำด้วยล่ะ
อ่ะก็ทำมันตรงเนี้ยแหละ
นั่นเห็นไหมนี่ไม่เคยห่วงวิชาครับ
ก็คนมันมาทำตรงเนี้ยแหละ มีมีคนบอกแล้วว่าอยากดูวิธีทำน้ำยากะทิเสาร์หน้าไหม
แล้วทำน้ำพริกเป็นไหม
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกน้ำพริกน้ำหมูจีนอ่ะ
น้ำพริก
น้ำพริกขนมจีนอ่ะ
น้ำพริกถั่ว
ที่เป็นถั่ว
น้ำพริกที่ใส่ถั่ว
อ่า
แม่ทำเป็นไหมแม่ เป็น
อ่ามีหรือทำไม่เป็น
เออ เพราะว่าน้ำพริกขนมจีนเนี่ยพอผสมกับน้ำยา มันจะเป็นต้มยำขนมจีนอร่อยมาก
ถามว่าพี่ยาทำเป็นเพราะใครเพราะเขาเลย
อ๋อ
เขาสอน สอนทีเดียวอ่ะพี่ยาจำได้
นี่ข้าวแกงที่อร่อยอร่อยนี่คือครับนี่คุณแม่เนี่ยครับ คุณแม่เป็นคนทำคนนี้ฮะเนี่ยที่ยืนนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนตักน้ำยาอยู่นี่คนนี้ครับ
อ่าขนมจีนกำลังเดินทางมาอยู่นะพี่นาที
คนนี้ ครับผม
ขนมจีนกำลังเดินทางมา
ขนมจีนกำลังเดินทางมาตอนนี้อยู่ปากคลองคลองสามอยู่นะครับรออีกสักครู่นะครับ
ไม่ไม่ อยู่ตรงคลองแอนแล้ว
อยู่ทุกกองนี่นะ
อ่าอยู่คลองแอนแล้วถ้าไม่ลงคลองไปซะก่อนนะ
เดี๋ยวเราได้ทานแน่นอนครับ อดใจรออีกสักครู่ฮะของอร่อยก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
ไอ้แก้วมันขับรถไว
อ๋อของอร่อยก็เป็นอย่างนี้นะฮะต้องอดทนหน่อยฮะ
เพราะพ่อค้าแม่ค้ารออยู่ครับ
ไปไปอะไปต่อไปต่ออีก
แล้วแล้วแล้ว
มาโอ้ยไอ้แกง
อ๋อ
เอาไม่กับข้าวเขาดูน่ากิน
กลางคืนนี้ยังไม่เจอกันไม่พออีกเหรอ
เออ
ฮะ
แวะตลอด
เย่แม่ผมพูดอย่างนี้นะอันตราย
ยอด
ยกเข้าไป
เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
มีป่ะขนุนอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขนมมีไหมมี
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเอานี้เอานี้เอานี้
น้ำน้ำเชื่อมป่ะ
มันเป็นน้ำขนุนหรือน้ำอะไร
เอาหมดทุกอย่าง
น้ำเชื่อมขนุนใช่ไหม
เอาหมดทุกอย่าง
ใช่ไหม
อ๋อเป็นน้ำเชื่อมขนุน
ได้อร่อย
อื
อันนี้อร่อย
มลอดช่องลอดช่อง
ใครจะกินน่ะใครจะกิน
ใครจะกิน
พี่ยาชอบแต่พี่ยาอิ่มมากเลย
พี่อยากจะกินพี่ยาวอพี่อยากจะกิน
พี่ยาจะกิน
พี่ยาจะกิน
แล้วพี่ยาถามว่าใครจะกิน
ใครจะกิน
แล้วตกลงใครจะกิน
ใครจะกิน
พี่อยาก
พี่ยาจะกิน
พี่ยาแหละชอบกินเลยนะ
นะฮะ
ชอบมาก
ชอบของหวานนะดิ
เป็นคนชอบกินของหวานชอบ
อ่า
อืม
กินแล้วมันสดชื่น
ของหวานสดชื่นพ่อค้าก็หน้าตาดีนะดูคนถูกดินะ
ลูกร้านแกงเริ่มรุมอีกแล้ว
นะนะดูคนถูก
เอาใครจะกินมา
พี่อยาก
นะพี่ยาแหละ
พี่แหละ
โอ้ยายอิ่ม
แล้วพี่สั่งออนไลน์แล้วพี่บอกพี่ยาชอบ
สั่งให้ใครกินใครกิน
ผมยอมเสียสละ
มึงยังไม่อิ่มอีกเหรอ
โอ้มีอีกปะล่ะ
อย่าไปท้ามันนะ มังแล้วยังไม่พอใช่ไหมเนี่ย
มีอีกไหม
รู้อย่างนี้ให้พี่ยาใส่ถุงยำ
ตายตายตาย
โอ้เขาให้
พี่ยาเปลี่ยนรางวัลเถอะผมรู้ว่าจะได้แน่นอนเลย
อ่า
โอ้
เปลี่ยนเป็นอะไร
โอ้มันได้แน่นอนเลย
ตัวเล็กกินเก่ง
เปลี่ยนเป็น
อะ
เนาะ
อะไรเปลี่ยนเป็นอะไร
อะ
เปลี่ยนเป็นอะไร
จากห้าพันเหลือพันเดียวไหม
ฮะ
แม่งสู้ผมเลยดูแล้วสู้ไม่ได้แน่นอน
ฮะ ทอดมัน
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 ทอดมันปลากาย
ปลากาย
ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหน
ถามหน่อยดิทำไมชอบทอดมัน
กับขนมหวาน
ถ้าขนมหวานยังอยู่
ออกไม่ทันลูกค้าเยอะโอ้โหมาตักทอดไม่ทัน
ย่างเอวัน
หมูย่างที่ใหญ่วันโอ้โหนี่ก็ดูจากตรงนี้ที่กลับไปนะสุดๆจริงๆชอบมากเลยเส้นนี้เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
เส้นเนี่ยไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวกินมันนุ่ม
นุ่มใช่ไหมคะ
เส้นอย่างเงี้ยนุ่มมาก นุ่ม มันมันแบบไม่ได้แป้งเยอะอะเวลากินแล้วความรู้สึกอร่อยเพราะแป้งอย่างเงี้ยใครทำก๋วยเตี๋ยวขายนะใช้แป้งอันเนี้ยสุดๆเลย
อืม
ใช้เส้นอันเนี้ยมอนมอนมอนมีไข่เปล่ามอนต้อมมีไข่เปล่า มีไข่เปล่า
เฮ้ยยายไปถามยายยาย
จะไปเด็ดที่บ้านเนี่ย
ขนมอะไรนี่ขนมร้านนี้ยังไม่ยังไม่เลยนะ
ขนมกลอย
ทอดกลอย
อันนี้ขายดีมาก
ทอดกลอย
ก็คืออะไรกัน
คนทอดทอดไม่ทัน
ใช้ใช้ใช้พวกกลอยจริงป่ะพี่
ขายดีมาก
แพ็คหน้าแพ็คกันหน้าร้านเลยที
อ๋อ
แพ็คไม่ทันเลย
เดียว
ฟังคือคน
ใช่ผมพูดเองแล้ว
ใช้กลอยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช้กลอยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เปิดแล้วครับ
แล้วแต่แล้ว
เสียง
อันนี้เป็นถั่วทอดกลอยค่ะ เป็นโอท็อปของจังหวัดสิงห์บุรีใช้ของที่ชื่อนะคะที่ร้านเนี้ยเรารวมของสิงห์บุรีไว้เลยนะคะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นห่อหมกนะคะไรก้าตัวนั้นก็เหมือนกันเป็นห่อหมกนะคะที่พี่ยาตั้งชื่อให้ อันนี้ก็เป็นโอท็อปเหมือนกันค่ะของจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
พี่บางคนเขาไม่รู้จักกลอยกลอยคือกลอยมันเป็นยังไงมันลักษณะการเป็นยังไง
กลอยจะมีลักษณะเหมือนกับ
ลองเข้ามาดูก่อนได้ค่ะ
อ่า
ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
มัน
มีมัน
หัวมันเทศอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะเขาจะปลูกที่อ่าแถวแถวสระบุรี
อ่าอันนี้สี่
ก็คือตัวขาวๆนี่ใช่ไหมที่กอยเรียกว่ากอย
แปดสิบ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคือถ้าเขาบอกว่าถ้าถ้าเรามาต้มก่อนแต่ก่อนที่กินแล้วไขมันจริงป่ะ
อันนี้จะเป็นทอด
อ่าตัวนี้เนี่ยมันแล้วแต่ลักษณะของการ
แล้วก็จะมีปลากาย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนที่ไม่ทานกลอยก็เลือกทานเป็นถั่วได้นะคะแต่ตัวกลอยเนี่ยมันจะช่วยให้เวลาทานแล้วมันมัน
อืม อืมอ่าแล้วแล้วแล้วถั่วทอดไฟคืออร่อยไหม
อร่อยมาก
อ่าเห็นไหมทุกคนมาได้เลยนะครับนี่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างร้านหมูย่างไก่วันนี่ครับตรงนี้เลย นี่ครับอ๋อไม่เป็นไรครับพี่เกรงใจครับพี่ไอไอจะชิมไอจะชิมไม่ได้นี่นี่ไอจะชิมลองกินเนื้อกอยลองกินเนื้อกอย ลองดู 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 Jaifu ลองดู ไอ้ไอ้เจ้าโน้นน่ะมือไม่ว่างอืมลองชิม นี่นะครับ มาได้เลยนะครับ ถั่วทอดกลอย ชิมฟรียี่สิบบาท
อ้าว มันฟรีได้ไงอะยี่สิบชิมฟรียี่สิบ
ฮะ ชิม ชิมฟรียี่สิบไง
สามห้าครับร้อย
ห่อหมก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 ไม่ต้องไป
ห่อหมกค่ะห่อหมก
ห่อหมกไม่ต้องไป
ใช่ห่อหมกหน้าฮาลาตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วเหลือหน้าร้านแล้วก็กำลัง อันนี้นะคะ
ได้ยินอยู่
เสียงเพราะไง
อันนี้นะคะห่อหมกหน้าทะลักค่ะจะทะลักแบบนี้เลยล้อเล่นไม่ใช่เป็นแบบอะไรนะคะ
เอาเลย
อ๋อแล้วก็จะมีปลาช่อนกับปลากายค่ะ ชิ้นแบบฟูๆอย่างนี้เลยตุ้มๆเพราะว่าเมื่อคืนคนทำนอนน้อยนิดนึงจะได้ชิ้นใหญ่เลยรีบมาซื้อนะคะ เพราะว่าเป็นบางวันที่จะใหญ่
อ๋อบางวัน
อันนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
บางวันได้ปลาเล็กปลาใหญ่ไม่เท่ากัน
แบบ
อ่าอันนี้ใหญ่มาก
แบบอันนี้เลยทะลักเลยค่ะเราอย่าอย่าลืมนะคะ มาที่โกดังพี่ญาคนลุมได้ค่ะ
ถูกและดี
มีของถูกต้องค่ะ มีอยู่จริงขอบคุณค่ะ
ไป นี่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 ร้านไหนวะ
อืม
แล้ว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 คนคนถือไม้ไม่ช่วยซื้อบ้างเหรอคะ
อ๋อเหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อครับเดี๋ยวซื้อครับ อร่อยมากเลยใช่ไหมพี่
คนถือไม้อะช่วยซื้อหน่อยค่ะจะได้ขายดีๆนั่นแหละ
ครับ ครับผมได้ครับได้ครับ นะฮะอืมนี่นะครับ
อ่าบอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มันเป็นของฝากได้มันเลยทำไม่ค่อยจะทัน
ใช่ ไปเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆเลย
อ่าใครอยากซื้อนะครับตรงนี้นะครับ มาสถานที่นะครับ มาตรงนี้ได้เลยนะครับเต้าซอเต้าซอขนม
ลูกชิ้น
ห้าร้อย
หมูกรอบแบบมาห้าขาร้อย
แล้วจะมีทุกวันไหมเนี่ยห้าขาร้อยอย่างเงี้ย
อืม
ห้าขาร้อยหมูกรอบดราม่าอยู่ตรงนี้นะครับ
ร้อยเสาร์อาทิตย์ ขายราคานี้
โอ้โหถุงเบลเลอร์เลยถุงเบลเลอร์เลยนะครับ
เราไลฟ์มาสองชั่วโมงกว่า
ทำไม่ทันวันนี้ทำไม่ทัน
ของสั่งมันแบบพีเอสนำพามาเลยอะ
อืมชิ้นใหญ่มากไอ้ป่าแม่นี่กะทิเหรอ
อันนี้ขนมจีนมาแล้วนะครับขนมจีนมาแล้ว
บางท่านยังไม่รู้จักโกดังพี่ญานะเพราะว่า FC ผมมีมาใหม่เยอะ
ข้าวเราก็พร้อมแล้ว
เจ็ดวันนี้นะผู้ติดตาม
น้ำยาพร้อม แกงไตปลาพร้อม น้ำยากะทิ
เจ็ด
อะไรหนูอะไร
พร้อม
ผู้ติดตามผม
เขียวหวาน
ต้น
พี่ยาตักให้
เขียวหวาน เขียวหวานเหลือน้อยแล้วนะแม่เนาะ
เขียวหวาน
หมดแล้วใช่ไหมแม่เหลือแค่นี้ใช่ไหมครับ แล้วแกงป่าแล้วแม่แกงป่าก็เหลือแต่น้ำแล้ว
แล้วก็ ตัดโกดังพี่ยาเขาลง
ไปทีละอย่างละอย่างนะครับ
เขียวหวานลูกมาเร็ว
เอ้ยร้านขนมชั้นเพื่อเมียน้อยเลย
อ้าวร้านขนมชั้นนะครับ
ๆขนมชั้นสิบห้าบาท
แล้วก็นี่นะครับ ร้านขนมชั้น โอ้โหอยู่ตรงทางเข้าไปตรงนี้เลยครับตรงที่ทอด
ผมขอเลยนะครับว่า
อะไรเอ่ย
ก่อนปีใหม่นี้ขอคนติดตามผมครบห้าแสนนะครับ
ทอดทอดไก่ทอด หมูกระจกนี่เลยนะครับ
เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้
ขนมชั้นโอ้โห
แสน แสนสี่นะ
มีส้มด้วย
แสน
มีมะม่วงด้วย
ใจผมด้วยใครไม่กดติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ
มีขนมเปียกปูนด้วยนะครับ ใครที่ชอบทานนี่มาตรงนี้เลยครับนี่ตรงทางเข้าไปด้านในที่ไปซื้อน้ำพริก
ผักหยิบเองเลยลูกค้า
โอ้โห
ผักหยิบเองเลย
ข้างในคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ผักหยิบเองข้างในคนเยอะ
โอ้โหทำไมคนเข้ามาซื้อน้ำพริกเยอะขนาดนี้อ่ะ
ข้างในคนเยอะไปดูดิไป
ขอถ่ายรูปสักรูปก่อน
ไปดูจริงเปล่าฮะจริงเปล่าพี่นาที ไปดูดิโอ้คนเยอะคนเยอะ ขนมชั้นสิบห้าบาท วันพุธมาเลย มาเลยวันพุธลำไยห้าบาท ได้ได้นี่นี่
แล้ว
วันวันวันนั้นกินขนมมาที่ใช่ไหมวันนี้ขนมชั้น
เฮ้ยอยากกินของหวานอีกอะ
ชอบอ่ะ
ซื้อแล้วก็ไม่กินด้วยนะ
ก็คนมันชอบอ่ะ
พี่ยานี่จะมีรสชาติไหมพี่ยา
เนี่ยลองดูนะ ลองดูนะ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีรสชาติผมออกห่างยานเดี๋ยวหนีครับพยาวไม่มีรสชาติเป็นไง
ไม่มีรสชาติเลย
เออป้าพี่ยามีปัญหาแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่ มันไม่หวานมากไง พอดี
อ๋อ
มันมันไม่หวานแบบหวานเลี่ยนอืมชอบกินขนมหวานกินก่อนอืมอร่อยอ่ะ
มะม่วงพันธุ์อะไรครับแกว่งครับอ๋อมามาอยู่
ชอบกินขนมหวาน
เยอะ
ได้ยินไหม
ดี
อืมพอพอแล้วตายพอดีอ่ะอ้วนพอดีอ่ะ แล้วบอกว่าอยากกินเยอะ